นี่สวัสดีค่ะ พบกับช่องช่างเทอด จำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า นี่ ต้มปลาแบบสดๆ จากสระมาเลยจ้ะนี่ นี่ อันนี้สิปิ้งกินกับตำมะฮุ่งจ้า นี่ โอ้ย มะฮุ่งกับมะฮุ่งโหเหลืองอย่างดี
นั่นเลย
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
เนี่ยบ่พอดอก พอบ่มัน
นี่ เสร็จแล้วหนึ่งเมนู ต้มปลาแซ่บๆ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำเดียวเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ เออ เออ นอนทางไหน ฟังทั้งมีป่าผุดทั้งอันที่ว่าเขาจะ
จ้า ปิ้งปลาร้อนๆ กับตำมะฮุ่งตอนเที่ยงจ้า เมนูต้มปลา ปิ้งปลา นี่ เอาสดๆ จากสระเลย ครับ เป็นตาแซ่บกระดอกกระเดะ นี่ ต้มแซ่บๆ ปิ้งแล้วกะเทถิ่มว่าซั่น <laughs> นี่ เตรียมเครื่องสิตำมะฮุ่งจ้ะ ตำแซ่บๆ นัวๆ
ตำแซ่บๆ แล้วก็เททิ้ง
กรุบ กรุบตำมะฮุ่ง
ไปหาอยู่เลยล่ะ แต่ว่าเห็นบ่ฮู้ว่ามัน
กรุบตำมะ
มีต้นหนึ่งที่มันแปลกๆ คือหวาน
เอามีดมายื่นแหน่ ข่อยลืมเลย
จ้ะ
มันแดงเนาะ
น้องคิงเพิ่นกำลัง
มันลุยลุย
ตกเบ็ดอีกอยู่พุ้นนะ
เขาเจ้าว่าโดน โดน โดนที่บ้านแล้วสิมาอยู่ในป่า มันก็ซ่อนต้นไม้หั่นล่ะว่าเบิ่ง
ประมาณคอยนั่งอยู่หน้าประตู
ยามนี้ล่ะ คันศีล 15 ค่ำมาเบิ่งโลดแถวนี้
ข่อยบ่เห็นดอก ข่อยบ่เห็นผี
ปิ้งปลาร้อนๆ ปลาธรรมชาติจ้ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ
เห็นหมดล่ะ
ไม่ได้เลี้ยงเสิร์ฟหัวอาหารจ้ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ
แกงหม้อแบบกับอะไร
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะ ปิ้งปลา
โอ้ย ที่แรก
ตำมะละกอ
มีหมู่ก้านแล้วเว้ย บ่ย้านแล้วว่ะ เบิ่ง
ต้มปลาจ้ะ ต้มแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจ้ะ
ลงบาด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ อันนี้บ่หวานว่ะ บ่